สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการสมัครตัว VPS สำหรับเอาไว้ใช้งานเทรด forex นะฮะ จากส่วนตัวที่ใช้มา สิบ กว่าตัวนะฮะ ซึ่งตัวส่วนใหญ่ที่ใช้นะฮะก็จะเป็นตัวของ Cloud Server VPS นะฮะ อย่างเช่น ยู แอล จี อาร์ แล้วก็ Hetzner นะฮะ แต่วันนี้นะครับผมเจอตัวหนึ่งสำหรับมือใหม่ที่ต้องการใช้ VPS ที่เอาไว้เทรด forex นะฮะ ตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนั้นเป็น host ของคนไทยที่เปิดมานานกว่า สิบ ปีแล้ว เขาเปิดให้บริการด้านเว็บ hosting นะฮะ แล้ววันนี้เขามาเปิดให้บริการ เอ่อ VPS Forex แล้ว เดี๋ยวเราเรามาดูกันนะฮะว่า น่าสนใจยังไงนะฮะ ก่อนอื่น ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราพิมพ์เว็บไซต์ thamtrade dot com นะครับ แล้วก็ slash สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ครับ หลังจากที่เข้ามาที่เว็บไซต์ Hosting Lotus แล้วนะฮะ ก็ให้เลือกที่ตัว Cloud VPS นะฮะ แล้วก็เลือกตรงเนี่ยครับ Cloud VPS Forex นะฮะ มันจะมี สอง ตัวที่สามารถใช้เทรด Forex ได้นะฮะ ก็จะมีตัว เอ่อ Cloud VPS Windows กับตัว Cloud VPS Forex นะฮะ ซึ่งตัว Cloud VPS เอ่อ Windows เนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาสำหรับเทรด Forex โดยตรงนะฮะ มันจะมีอะไรหลายอย่างที่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แต่หากว่าเอาชัวร์ๆง่ายๆก็คือตัวเลือก Cloud VPS Forex เลย ผมทดลองโหลดมาใช้ทั้งสองตัวแล้ว อือฮึ โอเค ตัวนี้ค่อนข้างเหมาะสมกว่านะฮะ แล้วก็ผมค่อนข้างเชื่อมั่นในแบรนด์ Hosting Lotus นะ เพราะผมเห็นมาเป็น สิบ ปีจริงๆฮะ นานมากผมใช้เว็บไซต์ของเขามาหลายเว็บฮะ เขาบอกเปิดมา สิบ กว่าปีแล้วเนาะ แล้วก็ที่ผมที่สำคัญอันนึงที่ผมชอบมากๆเลยคือ support เป็นคนไทยฮะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน อันนี้คือเขาไวมาก ผมทักไปตอนตีสองตีสามตีสี่ตีห้าเขาก็ตอบครับ แล้วก็มืออาชีพจริงๆครับ ไว ไวมากนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ตัว เอ่อ Hosting Lotus Cloud VPS Forex เอ็กซ์ เอส ดี นะฮะ จะมีให้เลือกหลายตัวเลย สังเกตว่าแต่ละตัวเนี่ยจะต่างกันที่ตัว ซี พี ยู และ RAM นะฮะ ตัวถูกสุดนะฮะ ก็คือตัวนี้ที่เราจะใช้กันบ่อยเลยนะฮะ ก็คือ RAM สี่ กิกนะฮะ แล้ว ซี พี ยู สอง คอ ตัวแพงขึ้นมาก็จะ RAM เพิ่มขึ้น ซี พี ยู เพิ่มขึ้น Windows ที่เขาให้มาก็จะเป็น Windows เซเว่น กับ Windows สิบ นะฮะ ส่วนตัวผมก็แนะนำ Windows เซเว่น ก็ Windows เซเว่น ก็ได้ครับ เพราะเราก็ใช้รัน เอ่อ รัน เอ็ม ที โฟร์ อยู่แล้วเนาะ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ อะไรนะครับ ตัว Windows เซเว่น ก็จะค่อนข้างเบาหน่อย ไม่ค่อยหนักเครื่องเวลา เอ่อ กราฟวิ่งแรงๆ จะได้ไม่มีปัญหาครับ จากนั้น หลังจากนั้นก็กด Buy Now ครับ แล้วก็ เอ่อ กดตรงนี้อีกทีนะครับ นี่ครับ ตัว Cloud VPS Forex ตรงนี้ครับ กดซื้อตรงนี้เลย นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาต เอ่อ ล็อกเอาท์ของผมก่อนนะฮะ เนี่ยครับ พอดีผมมี Account อยู่แล้วเนาะ มันจะได้ไม่งง โอเค ผม copy ลิงก์นี้ไว้ก่อน แล้วกดล็อกเอาท์ก่อน ผมเข้ามาอีกทีเลยฮะ เพราะว่าจะได้เหมือนกับทุกๆท่านเวลาเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อือฮึ นี่ครับ ก็ให้ทำการเลือก เอ่อ เราต้องการซื้อแบบกี่เดือนเนาะ หนึ่งเดือน สามเดือน หกเดือน หนึ่งปี ได้เลยครับ ตามสะดวกเลย หากซื้อ หนึ่ง ปีก็จะดีครับ มีส่วน มีส่วนลด สอง เดือนครับ ผมแนะนำว่าก็ซื้อ หนึ่ง เดือนก็ได้ครับ แล้วก็ค่อยมาต่อไป หนึ่ง ปี ลองใช้งานดูก่อน ไม่ work work ไม่ work ยังไงก็ค่อยว่ากัน เสร็จแล้วที่สำคัญก็คือเลือกตัว Windows ครับ Windows เจ็ด Windows สิบ ก็ให้เลือก Windows เจ็ด ก็ได้ครับ แล้วก็ตั้ง password อันนี้เป็น password ที่เอาไว้ login VPS ครับ ง่ายๆ แล้วก็ continue ครับ โอเค อ่า อันนึงผมอยากจะแนะนำก็คือหากว่าเรา อ่ะ เดี๋ยวผมค่อยแนะนำตอนหลังเลยอ่ะ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ดูนะฮะว่า เอ่อ ถูกต้องไหมครับ ตัว Cloud วี เอส Forex เอส เอส ดี หนึ่ง สองร้อยแปดสิบ บาท Windows เจ็ด นะครับ แล้วก็กด Continue เลย นะฮะ สำหรับคนใหม่นะฮะ ที่ยังไม่มีการสมัครเข้ามาก็ให้กรอกตรงนี้ครับ ให้หมดเลย นะฮะ นะฮะ กรอกให้หมดเลย ทีนี้ผมกรอกมั่วๆนะครับ แต่ว่าของจริง เอ่อ รบกวนกรอกให้มันถูกต้องเนาะ เพราะว่าอันนี้เขาเอา มี เขาจะมีเรื่องใบกำกับภาษีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เขาจะส่งภาษี ก็กรอกให้มันถูกต้องแล้วกันเนาะ มันจะได้ไม่มีปัญหา ครับ แล้วก็เลือกวิธีการชำระเงินครับ โอนธนาคาร PayPal หรือจะ คิว อาร์ Code Credit Card True Wallet หรือ ไลน์ Pay ก็ได้ครับ สะดวกมากๆ ผมชอบอันนี้ครับ คิว อาร์ Code กับบัตรเครดิตมากๆเลย แล้วก็เลือก Complete Order ครับ อ่ะ ก็อันไหนผิดก็แก้ไขครับ อ๋อ พาสเวิร์ดกรอกง่ายไป ครับ ก็อีกทีนึงครับ กดอ่านแล้วก็กด Complete ครับ หลังจากเรียบร้อยนะฮะ ก็น่าจะเป็นการชำระเงินละ อ่า รอสักครู่ อ่า ใช่เลย ก็เลือกวิธีการชำระ เลือกการชำระเงินได้เลยครับ ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะฮะ ว่าแบบไหน ว่าข้อมูลถูกต้องชำระเงินแบบไหน ราคาเท่าไหร่เนาะ แล้วก็กดชำระเงินตรงนี้ครับ ข้างบนสุดเลยตรงนี้ ชำระเงินเดี๋ยวนี้ ครับผม หลังจากเสร็จแล้วก็เลือก คิว อาร์ Code หรือจะบัตรเครดิตอะไรก็ได้ก็ได้ครับ แล้วก็สแกน จบครับ จบง่าย ง่ายมากๆ พอสแกนเสร็จแล้วระบบก็จะทำการเด้งกลับไปที่หน้าหลักนะฮะ พอเด้งเข้ามาเสร็จแล้ว เราก็จะได้ Account มาที่อีเมลของเรา เราก็เอามาล็อกอินได้เลยครับ อือฮึ สำหรับใครที่งงขั้นตอนการสมัครนะฮะ ก็ให้สอบถามแอดมินโดยการเข้าที่หน้าหลัก Hosting Lotus นะฮะ หน้าไหนก็ได้ มันจะมีเมนูเขียวๆด้านขวานะครับ ก็ให้เรากดตรงนี้ครับ กดตรงก้อนเมฆนะครับ กดปุ๊บ มันก็จะมี ไลน์ ของเขา ก็แอดไปได้เลย สแกนก็ได้ครับ แล้วสอบถามตอบไวมากๆครับ ก็อยากให้ลองใช้ครับ สงสัยตรงไหนก็ เอ่อ สอบถามแอดมินได้เลย เขาตอบไวมาก แล้วก็ตอบได้ดีมากๆครับ เอ่อ สำหรับคลิปหน้าๆนะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการสมัคร VPS ตัวอื่นนะครับ ตัว วี แอล ที อาร์ ตัว Hetzner นะฮะ ตัวนั้นค่อนข้างดีเลย แต่ว่าใช้งานค่อนข้างยากครับ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำอีกทีในโอกาสหน้านะครับ แล้ววันนี้นะครับผมอยากจะมี EA หนึ่งตัวมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า EA เอ่อ Zenbot ครับ เป็น EA สำหรับเทรด forex อัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ เป็น EA ที่ผมใช้เวลาในการพัฒนามานานมาก แล้วก็ทำการใช้งานจริงอยู่นะฮะ ตอนนี้ผมเปิดให้ทดลองใช้งานฟรีนะฮะ อยู่ที่ ยี่สิบเก้า วันนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นผลงานของ EA นะฮะ สำหรับท่านที่ต้องการอยากจะศึกษาเพิ่มเติมก็เข้ามาดูแล้วก็ทัก inbox เข้ามาเช็ครายละเอียดได้เลยนะครับ ผมจะแนบลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะฮะ ก็วันนี้ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ